อ๋อทีเดียวดีกว่ามาทีเดียวเลิกเลย แค่นั้นแหละมาครับผมมาหน้าจ่ายสวยจัด และสีแดง200,000กะพอเลยตา เอาละครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ตารางการจ่ายกันนิดนึงนะผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะ ตารางการจ่ายคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะผม มา เดี๋ยวเราเริ่มเบรกกันที่จะ5,000กันก่อนเลยว่าสูตรเนี้ยสูตรใหม่นะครับผมสูตรแบบสูตรใหม่เอี่ยมเลยว่าจะเข้าเยอะขนาดไหนนะผม มา เข้าเยอะขนาดไหนทำใจเธอดูเข้าเยอะขนาดไหนทำใจเธอดู วายกันก่อนเลยครับอันดับแรก โอ้โหเผอิญว่าวายไม่หล่นให้กดเลยดิ วายไม่หล่นให้กดเลยดิโอ้ย908วายไม่หล่นให้กดเลยทุกคน มาดิต่อ เฮ้ยเข้า scatter เหรอ ไม่เข้าว่ะแต่หน้าแดงต้องออกแล้วว่ะหน้าแดงต้องออกไม่ได้หวัง scatter นะหวังหน้าแดงตอนนี้ ขนาดไม่หวัง scatter scatter ยังให้เข้าอ่ะอยากเอาหน้าแดงอ่ะ เดี๋ยวเราแบบว่าเทอร์โบกันไปก่อนเลย ฮึบ160 105 190เฮ้ย440ไม่ออก ก็ยังไม่ออก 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 ไม่เข้าเลยวะ ไม่เข้าเลยวะ แต่อยากได้วายไงขอวายอ่ะ พยายามกดให้มันเจอวายอยู่นี่ ไปซะแล้ว เอาดีเข้าอีกเหรอ จะเข้าอีกเหรอ ไปครับผมไปลุ้นกันในนี้ต่อครับผม ลุยฮะ390เบาอยู่ มาเจอวายแล้วนะ เจอวายแล้วแต่มันอยู่ใน scatter ดิ ไม่โผล่เลย ไม่โผล่เลย นะครับผม Y ไม่โผล่ Y ไม่โผล่จะกดเข้า scatter แล้วนะถ้างั้นนะ หน้าแดงมาสวยงาม เอาสิหน้าชมพูไปปะ หน้าชมพูต้องมาปะ หน้าอะไรก็ได้หน้าชมพูปะ หน้าชมพูต้องมาแล้วปะ ไหลไปไหลไป 5,900 1,300สวยงาม ผมกะว่าตอนแรกจะเอาเข้าสูตรนะแต่ไม่ทันได้เข้าสูตรแล้วมันมาดูทรง เหมือนเราไม่อยากให้เข้าสูตรอ่ะเหมือนไม่อยากให้เข้าสูตรอ่ะ นะครับผมมาผมขออีก2ทีพอเลยนะ อ๋อทีเดียวดีกว่ามาทีเดียวเลิกเลย แค่นั้นแหละมาครับผมมาหน้าจ่ายสวยจัดและสีแดง200,000กะพอเลยตาเนี้ย ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม